โอ้ย ตื่นตื่นมันใช่ที่นอนเปล่าเนี่ย เออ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 เอา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Friday ครับ
ครับสวัสดีครับทางไหนครับ ทำไมมันง่วงอะไรขนาดนั้น
นอนน้อย
อ่าฮะ
วันหนึ่งทำงานเยอะมากยืนวันหนึ่ง 6-7 ชั่วโมงก็เลยเมื่อยยืนนานรอพี่ไม่ไหวก็เลยต้องนอนเมื่อยไปหมดเลยอะ
โอ้โห เออ น่าสงสารน่าสงสาร
รับวัน
ทำงานจนไม่มีเวลา
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จัดให้ อืม
พี่ต้น
ใช่
ช่วยน้องได้เหรอ
แน่นอน
นี่คนหรือโดเรมอนเนี่ยนี่คนหรือโดเรมอนเนี่ย
ฮะเออ
สุดยอดเป็นโดเรมอนโอ้ยใส่สีฟ้าใช่เลย อังอังอัง
ไม่ใช่
โดกิกิดาดึงกระดึง
ไม่มีใบพัดไม่มีใบพัด
ช่วยด้วยวิธีอะไรผมเมื่อยมากทำไงพี่
โอเควิธีนี้มันจะทำให้บ๊วยทำงานในชีวิตประจำวันของบ๊วยสามารถทำงานได้นานขึ้น
โดยการออกกำลังกายเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
เขาเรียกว่าออกกำลังกายแบบไหนครับ
functional training
Functional Training
training อือฮึ
มันคืออะไรพี่แล้วมันจะช่วยผมได้ยังไงครับ
โอเคมันก็คือในเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายนะครับให้มันสอดคล้องกับกิจวัตรประจำวันของเรา
ครับ
นะครับสามารถให้เราทำงานได้นานขึ้นได้ทนขึ้นแล้วก็ป้องกันในเรื่องการบาดเจ็บ
พี่ต้น
ครับ
ด้วยภูมิปัญญาของน้อง
อ่าฮะ
เพิ่มอีกนิดนึงไหมยกตัวอย่างได้ไหม functional ออกกำลังกายแบบไหนอย่างผมเป็นพิธีกร
เออฮะ
วันหนึ่งพูดเยอะมากยืนเยอะมากทำไงดีครับ
นั่นแหละใช้อะไรใช้ปากเยอะ
ใช่ไหม
อ๋อบริหารปากสิ
ยังไงอ่ะ
ทำปากชูสิ ซ้าย ขวาเข้าด้านในโอ้โหยโหย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วบางน้องเมื่อยน้องยืนเมื่อยทำไงดีอ่ะ
ถ้ายืนเมื่อยเราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อส่วนของขาให้คุ้นเคย
ยกตัวอย่างเช่น
ท่าย่อท่าสควอตแน่นอน
นี่เอาจริงแล้วนะโดเรมอนนะ โอเค
เอาจริงตั้งนานแล้ว
เหรอ สควอต
ยืนย่อใช่ไหม
สควอตเอาช่วยได้ยัง
ใช่ไหม ใช่ไหมพอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นคุ้นเคยขึ้นนะเวลาที่เรายืนเราทำงานต่อเนื่องมันก็มีความรู้สึกว่าไอการล้ามก็ลดน้อยไป เราสามารถทนได้นานขึ้น
อ๋อ พอดีเลยครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมากนั่งนาน
ครับ
วันละหลายๆชั่วโมง
อ่าฮะ
ยืนนานวันละหลายๆชั่วโมงเขามีปัญหาเหมือนกัน
อืม อืม
ไปพบกับเขาเลยครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับมาแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
น้อง
ครับ
สวัสดีครับ
ก้าวนะครับผมโอ้โหผมทองทีเดียว
ใช่ฮะ
วันนี้เรารวบรวมการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับนี่ซูเปอร์เซย่ากับอันนี้โดเรมอน
นี่ใจแอน
ใจแอนไม่ใช่แล้วมั้ง น้องก้าว
ครับ
อ่าฮะ
เคลียร์หน่อยครับที่บอกว่าทำกิจกรรมเยอะนั่งนานยืนนานจริงแล้วทำงานอะไรเหรอทำไมถึงต้องนั่งนานๆวันละหลายชั่วโมงยืนนานๆครับ
อืม
ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ผมทั้งเรียนปริญญาโทอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทั้งพิธีกรแล้วก็นักแสดงด้วย
พิธีกรยืนนานเข้าใจ
ครับผม
แล้วนั่งนานนะครับ
นั่งนานก็เวลาเราทำโปรเจกต์โครงงานช่วงเราเรียนปริญญาโทไงครับ นั่งนานนั่งทีนี่4-5 ชั่วโมงนั่ง
อ๋อหาข้อมูล
ใช่ครับ พิมพ์งาน
อ๋อ
แล้วก็เกร็งหลังเกร็งไหล่อะไรเงี้ยครับ
มันเมื่อยใช่ไหมเมื่อยอะไรบ้างครับตรงไหนบ้าง
ทั้งหลังทั้งไหล่เมื่อยทั้งตัวเลยครับรู้สึกยืนก็ปวดนั่งก็ปวด
จริงป่ะ แก้ได้ยังพี่ต้น
แก้ได้ครับเพราะจริงๆแล้วอย่างปกติเวลาอยู่ในท่านั่งใช่ไหมส่วนใหญ่มันคืออยู่ในท่างอหมดไงสะโพกมีการงอตัวมีโน้มไปข้างหน้าใช่ไหมศีรษะก้มมองลงไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันสามารถแก้ได้หมด
แก้ได้หมดด้วยการออกกำลังกายแบบ
อืม
functional
ใช่แล้ว
ถามก่อนน้องก้าวเคยแก้ไขด้วยวิธีการอะไรครับเวลาเราเมื่อยแก้ไขโดย
ครับ นวดครับนวดครับ
นวด
ใช่ฮะ
เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุที่สุดตั้งแต่เราเจอมารายการของเราครับเน้นให้คุณผู้ชมแก้ไขที่ต้นเหตุหรือป้องกันปัญหาเดี๋ยวดูซิว่า
อ่า
functional จะช่วยแก้ไขน้องก้าวได้อย่างไรแต่วันนี้ผมจะไม่ส่งเข้าการออกกำลังกายเองในฐานะที่น้องก้าวเป็นพิธีกร
อืม อืม
อยากให้ช่วยส่งนิดนึง
กล้องนี้ใช่ไหมครับ
แล้วแต่น้องก้าวเลยครับ
โอเคครับ
เอากล้องนี้กล้องนี้แล้วกัน
กล้องนี้นะครับกล้องนี้ก็ได้ครับกล้องนี้ใช่ไหมโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับ
ตลกตลกตลกเยอะตลกเยอะ
คนที่นั่งนานยืนนานแล้วรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัวนะครับวันนี้เรามีวิธีครับ Functional Training นะครับรับรองเลยทำไปเรื่อยๆเนี่ยหายปวดได้เด็ดขาดแน่นอนแต่จะเป็นยังไงช่วงหน้าพบกันครับ
ไม่ใช่ช่วงหน้าตอนนี้เลย
อ๋อตอนนี้เลยครับ
พบกันเลยครับ การออกกำลังกาย functional นะครับอย่างแรกที่เราจะแก้ไขคือสำหรับคนที่มีปัญหา
อืม
นั่งนานๆแล้วปวดเมื่อย
ครับ
น้องก้าวครับปกตินั่งแล้วนั่งท่าไหนทำให้เราดูหน่อยครับ
อ่า
สาธิตหน่อย
นั่งท่านี้เลยครับแล้วก็
อ๋อจริงไหมนะนี่คืออย่างนี้จริงๆใช่ป่ะ
โอ้โห
อย่างนี้จริงๆเลยครับ
อันนี้ห้างนี่ห้างพารากอนหรือว่าเดอะมอลล์ครับ
ไม่ใช่แล้วเว้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหมครับคือนั่งไขว่ห้างธรรมดา
เออ
พี่ต้นครับสำหรับการที่เรานั่งแต่ละท่าวิเคราะห์หน่อยไหมครับว่าส่งผลต่ออาการเมื่อยอาการล้าเหนื่อยอย่างไรบ้างครับพี่ต้นนั่งงอ
นะฮะ อืม โอเค เราจะป้องกันยังไงอ้าว
นั่งงอ
นะ หลังใช่ไหมมีการรับน้ำหนักมากขึ้นมีการเกร็งของตัวคอมากขึ้นโน้มมาข้างหน้า
หลังตรงนี้นะครับรับน้ำหนักหน้าเพราะว่าตรงนี้
ใช่ไหมโค้งอยู่ อืม
คือปกติแล้วแกนลำตัวจะตรงแบบนี้นะครับหลังจากเรางอฟึ่ง
อ่า มันก็
มันน้ำหนักจะไปอยู่ที่ตรงนี้แล้วจะไปตกอยู่ที่ข้างล่างแล้ว
อ่า ใช่ นะครับมีสิ
อย่างนั่งไขว่ห้าง
นั่งไขว่ห้างนั่งไขว่ห้างมัน
ก้มด้วยครับ
เป็นการในเรื่องของการบิดสะโพกใช่ไหมถ้าเราดูถ้าเรายืนปกติก็คือสะโพกสองข้างมันจะเหมือนกับเฉียงคนละข้างเพราะงั้นการรับน้ำหนักมันก็จะ หลังอีกข้างหนึ่งก็จะรับน้ำหนักมากขึ้น
หลักๆเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราจะแก้ปัญหาโดยการออกกำลังกายแบบ functional อย่างไรครับ
อ่า โอเคอย่างลักษณะตัวนี้มันคือมันอยู่ในท่าเดิมที่นานใช่ไหมครับพอท่าเดิมที่นานเนี่ยปุ๊บเราก็คงต้องเพิ่มในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่าแรกก็คือในเรื่องของเวลาท่านั่งใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราอยู่ในท่าที่งอตัวใช่ไหมงอตัวโน้มไปข้างหน้าเพราะเวลาที่เราจะยืดกลับเราก็ต้องพยายามเหยียดหลังยืดตัวขึ้นนะครับดึงศีรษะไปข้างหลังนะครับก็ง่ายๆลองมือแต่ที่ท้ายทอยนะครับ เหยียดยืดยืดอกดึงไหล่ยืดหน้าท้องเหยียดหลังขึ้นนะครับมองขึ้นด้านบนค้างไว้
ฮะ
นะครับ
โอเคโอ้นี่เราสังเกตนะครับหลังผมนี่คือหลังยืดอย่างนี้เลยแอนเลยอ่ะ
อ่าฮะ ใช่ยืดค้างไว้ นะเวลาที่เราค้างเราก็ค้าง
แอนอกแอนอกนี่คือหลังเราจะยืดเองนะพี่
ใช่แล้วก็พยายามยืดอกออกฮะดึงศอกเหยียดยืด
โอเคหน้าอกเรา ชันขึ้นมานะครับแล้วก็ ยืดไป
ยืดค้างไว้
มันเหมือนลักษณะการยืดหน้าอกแต่ว่ามันไปถึงส่งถึงผลหลังถึงหลังด้วย
ใช่ใช่ใช่พอหลังเราเหยียดขึ้นอ่าฮะหลังเราเหยียดขึ้น
เป็นไงครับน้องก้าว
ตึงครับ
ตึงจริงๆเลยฮะ
ใช่ฮะ
มันเป็นยังไงบ้าง
มันรู้สึกตึงตั้งแต่ข้างหลังเนี่ยครับขึ้นมาท้ายทอยเลยครับ
หลัง
ลองทำใหม่ลองดูทำอย่างนี้ทำกี่ครั้งพี่ต้น
เรา
มือนี่อย่างน้องก้าวถูกไหมครับพอบางคนบอกว่าพออยู่ที่หัวเนี่ย
แตะ แตะเหยียดยืด
คนที่บางทีไม่ได้ซ้อมไม่ได้เคยชินเขาจะอย่างนี้เลยแล้วก็น้องก้าวจะแบบแอน
ดึ งเข้ามาเลย เราพยายามใช้แค่แตะ
แตะพอนะครับแตะ
อ๋อแค่แตะ
แตะเหยียดยืดให้เหมือนมีที่ล้างไว้ฮะ
พอนะครับ
แตะเหยียดยืด
แต่จริงๆแล้วคือแตะแล้วเราน้ำหนักเรายืดอก
ดันกลางศอกออกไป
ยืดอกขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ยืดอกขึ้นมา
ดันศอกดันศอกยืดอก
แล้วดันดันศอกไปข้างหลัง
ดันศอกยืดอกดันศอกยืดอก
โอเค
ครับตึงมากเลยครับ
ใช่
โอเคตึงส่วนหลังมาครับ
ใช่
แล้วเวลาทำนี่ต้องทำสักกี่นาทีครับ
เราก็ค้างไว้ประมาณ10ถึง30วินะครับ
10 ถึง30 วิ
10ถึง30วิแล้วก็ใหม่ๆก็อาจจะทำเที่ยวครับใช่เป็นวินาทีใช่
ไม่นับเป็นครั้ง 10 ถึง 30 วินาที
นะ
อ๋อ
ต่อ1 ครั้ง
ครับค้างไว้ ต่อหนึ่งครั้ง
ทำกี่ครั้งครับ
ใหม่ๆก็1 ถึง 2รอบนะครับ
มีอีกไหมครับ
อันที่2ก็คือถ้าเราดูนะจากส่วนบนไม่ว่าจะเป็นศีรษะอกหลังเนี่ยที่มันมีการโค้งงอไปข้างหน้าฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือสะโพกเรานั่งอยู่ในท่าเดิมใช่ไหมงั้นสะโพกมีการงออยู่งั้นอันที่2ก็คือส่วนใหญ่แล้วมันมาจากตรงเนี้ยไอ้ส่วนนี้มีการเมื่อยพอตรงนี้เมื่อยมาก ร่างกายเรารับไม่ไหวมันก็เลยต้องโน้มตัวช่วยเพื่อเป็นการผ่อนแรงนะมันก็เลยส่งผลมาถึงไอ้ส่วนบนด้วยเพราะงั้นตรงนี้เราก็ต้องมีการยืดฝึกตรงนี้นะครับคล้ายกันนะครับเมื่อสักครู่มันเริ่มจากลักษณะงอเราให้เหยียดออกนะครับมือประคองที่เท้า
อ๋อ
จับข้อเท้าเหยียดยืดออกไป
สะโพกตึงก็เหยียดสะโพก
ใช่เหยียดยืดไปข้างหลังนะครับตัวพยายามให้ตรงๆนะครับเหยียดยืด นะค้างไว้นิดนึงนะครับพยายามยืดนะครับมองไปข้างหน้านะครับเหยียดยืดให้มากพยายามดึงสะโพกไปข้างหลังให้มาก ใช่นะครับดึงเข่ามา
มือยังไงครับ
ถ้าในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราทรงตัวลำบากใช่ไหมแขนเราจะกางออกด้านข้างก็ได้นะครับกางด้านข้างนะครับกางด้านข้าง กางด้านข้างใช่
โน้มตัวไปข้างหน้าได้ไหมครับ
ได้ครับแต่พยายามเน้นที่ดึงเข่าไปข้างหลังพยายามให้ดึงไปข้างหลังเพื่อให้มันให้สะโพกมีการยืดใช่
อ๋อยืดตรงนี้เอาจุดนี้นะครับเราจินตนาการเอาจุดนี้เป็นตัวยืดนะครับตัวสะโพก
ใช่ใช่ มันงออยู่เราก็ต้องพยายามเหยียดไปนะเราเหยียดยืดไป
โอเค นี่คืออะไรครับ นึกว่าเตรียมบิน ต่อไปครับ
โอเคอันนี้เราจะร่วมกันเลยส่วนบนกับส่วนของตัวสะโพกนะครับคิดว่าจริงๆแล้วทั้งบ๊วยทั้งน้องก้าวเคยเล่นอยู่แล้วตอนสมัยเด็กเราเคยเล่นยืดหยุ่นใช่ไหมแค่เราค่อยๆเหยียดยืดก้มตัวลงแต่เนื่องจากตอนนี้อายุเราขนาดเรา
ไม่ต้องลงสะพานโค้งใช่ไหมครับ
<laughs> ขนาดนั้นแล้ว
ใจไม่ดีเลยพี่ใจไม่ดีเลยครับเนี่ย
เราใช้ยืนนะครับมือประคองนะครับตอนแรกอาจจะอยู่แค่ช่วงของ
อย่างนี้นะครับ
ช่วงของเอวนะครับแล้วก็เหยียดยืดนะครับพยายามดึงสะโพกไปข้างหน้านะครับเหยียดยืดตัวไปข้างหลังมองขึ้น นะครับเหยียดยืดค้างไว้ ดึงสะโพกมาดีครับ นั่นละยืดอกขึ้นพยายามมองขึ้นด้านบน นะครับช้าๆค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปช้าๆหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออก หายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกเหยียดยืดนะครับ
งี้ก็ทำระหว่างที่ถ้าสมมุติเรานั่งอยู่นานๆแล้ว ถ้ารู้สึกเมื่อยคือลุกขึ้นมาทำได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ไอ้นั้นก็ได้เหมือนกันเพราะจริงๆเราปกตินะเรื่องของการยืดเหยียดเนี่ยโดยปกติเวลาอย่างแม้กระทั่งเราออกกำลังกายเนี่ยนะหรือการฝึกเนี่ยเราสามารถทำก่อนแล้วก็หลังได้แต่มันมีอันก็คือในขณะที่เราออกกำลังกายเกิดเรามีการตึงเราก็สามารถทำได้เพราะงั้นอย่างถ้าเราใช้งานหนักๆแล้วเรามีการรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มตึงแล้วเราก็สามารถที่ทำในขณะนั้นก็ได้
ครับ
ในช่วงระหว่าง
สิ่งที่ผมค้นพบขณะที่ลองทำก็คือว่าเราควรทำช้า
ก็อย่าง
ค่อยเป็นค่อยไปช้าๆค่อยๆลง
ๆค่อยๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้คือการหายใจเหมือนลักษณะการหายใจแบบ
หายใจ
โยคะหรือหายใจกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อพอถ้ามันตึงจริงปุ๊บเอาใหม่หายใจเข้าหายใจออก
ใช่พยายามอย่ากั้นหายใจเพราะว่าบางทีพอเราทำจนรู้สึกว่ามันตึงมากนะฮะเราจะเผลอกั้นหายใจจริงๆเรายิ่งรู้สึกว่าตึงมากเรายิ่งต้องหายใจให้มากขึ้น
ครับ
สำหรับการออกกำลังกายแบบ functional ท่าต่อไปนะครับจะแก้อะไรครับเอาลังนี้มาทำไมครับ
ครับ กรณีของคนที่ต้องยกของเยอะยกของหนัก
ยกของเยอะยกของหนักอะไรทำงานเยอะครับหลังส่วนล่าง
อือฮึ ส่วนใหญ่ละหลังใช่
หลังทำงานเยอะนะครับมีโอกาสบางคนที่บ่นเจ็บหลังคือแบบนี้เลย
อ่าฮะ
ยกไม่ระวังคือกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง
อืม
lower back ไม่แข็งแรง
ใช่
ยกตัวอย่างอาชีพที่ต้องยกเยอะๆอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าขนของยกลังเองของขนของเอง
อ่า อ่าใช่ อ่า ไอ้ผลไม้ตะกร้าผลไม้อะไรต่างๆอือฮึ
หรือว่าคนที่ยกดัมเบลก็ตามที
อ่า
คนที่เล่นฟิตเนสอยู่ในฟิตเนสยกก้มโดยท่าที่ไม่ถูกต้อง
ใช่ อ่า
ทีนี้เราดูครับว่าการยกของหนักกล้ามเนื้อส่วนไหนทำงานบ้างการยกที่ผิดวิธีนะครับ
ครับ อืม อ่า ถ้าปกติเวลาที่เรายกของหนักใช่ไหมถ้าตามหลักการเนี่ยเราต้องพยายามให้ตัวเราต้องให้ใกล้ของมากที่สุดนะครับเพราะงั้นเวลาที่ยกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำหนักหรือว่าแรงกดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะลงไปที่ส่วนของหลังน้อยลงนะครับแต่ในทางกลับกันบางทีนะครับบางครั้งด้วยความเคยชินส่วนใหญ่มาปุ๊บมาถึงปุ๊บอยู่ห่างนี้เลยฉันก้มโอ้โหมานี่มาแล้วกลางหลังเลย
โอ้โห
ผมทำบ่อยมากเลยครับแบบนี้
อ้าว
จริงเหรอ
เข้าไปถึงยกเลย
ยังไงครับ โอ้โห ทำไมนะครับอันนี้อันตรายมากอันตรายจริงคือผมรู้เลยว่ายิ่งเราเล่นเวทเนี่ย
อือฮึ
ยิ่งเราเอาดัมเบลหรือเอาน้ำหนักห่างตัวมากเท่าไหร่หลังทำงานเยอะมาก
ของนี่มันห่างตัว อือฮึ ใช่
ครับ
จริงๆลองดูใหม่ครับ
ครับ
ใครที่เป็นแบบนี้ครับมา
นี่มาเลยนี่
โอ้ย
ที่ทำคือปวดหลังแน่ๆ
ใช่
และตรงนี้ในบรรดาหลังทั้งหมดนะคุณผู้ชม หลังทั้งหมดตรงนี้นะครับแผ่นหลังกว้างๆเนี่ย
อืม
ตรงนี้กล้ามเนื้อน้อยที่สุดด้วย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะยกก็คือต้อง
ให้ใกล้
ให้ใกล้ที่สุด
ใกล้ตัวใช่
แล้วก็
ใกล้ตัวแล้วก็พยายามจริงๆแล้วถ้าโดยหลักนะพอใกล้ใกล้อย่างเดียวนี้ไม่พอใช่ไหมครับโดยปกติตัวกล้ามเนื้อมันใหญ่มันคือขา
ค่อยๆยกขึ้นมา ครับ
นะอาจารย์ต้องการให้เพิ่มก็คือจากขาเลยอาจารย์ให้ย่อใกล้ย่อดันขึ้นมาใช้ขาส่งขึ้นมานะครับแล้วก็ให้พยายามให้ของใกล้ตัวมันจะช่วยถ่ายแรงเราได้รับแรงเราได้มากขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะ
ฝึก
บริหารร่างกายแบบ functional อย่างไรครับ
โอเคเราก็ต้องเริ่มฝึกจากเรื่องของขาก่อนนะครับขาง่ายๆเราลองยืนนะครับท่าแรกยืน
ฝึกขาอย่างที่บอกว่าเราต้องจำเป็นต้องใช้ขาเยอะขาต้องแข็งแรง
ใช่เพื่อในการส่งแรงพร้อม
จะได้แบ่งเบาภาระได้โอเค
ของหลัง นะครับ
แล้วขาต้องกว้างขนาดไหนครับ
โอเคเท้าแยกกว้างประมาณช่วงสะโพกเรานะครับเข่าแนวเดียวกับเท้าชี้ตรงมาด้านหน้านะครับท่าหนึ่งโอเคคราวนี้เราลองเอาตอนแรกเอามือวางไว้ที่เอวก่อนนะครับย่อลงนะครับย่อเหยียดยืดสะโพกเข่าไม่เกินปลายเท้า
อันนี้สควอต
ใช่แล้วนะครับถ้าย่อธรรมดา ขึ้นนะครับถ้ารู้สึกไม่ถนัดลองเอาแขนเหยียดยืดไปข้างหน้า นะครับลองย่อเหยียดแขนดึงสะโพกไปช่วยประคองขึ้นมานะครับเหยียดแขนยืดสะโพกไป
ลักษณะการลงนะครับคุณผู้ชมคือเราลงที่น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้า
หายใจ ใช่ลงที่ส้นเท้าเราสังเกตง่ายๆนะครับลองค้างไว้ นะครับค้างไว้นะครับเท้าบ๊วยขยบได้เพราะฉะนั้นถ้าเราลงน้ำหนักถูกเท้าเราไปเท้าเราจะขยับได้นะเราจะขยับไปเท้าได้ ถ้าเราลงน้ำหนักผิดไปเท้ามันจะขยับไม่ได้
ทำแบบนี้ทำให้ขาแข็งแรงกี่ครั้งดีครับ
ถ้าเราไม่ใช้น้ำหนักเราก็ทำให้ต่อเนื่องประมาณ 10-12 ครั้งแต่พยายามดึงจังหวะให้ช้า นะครับให้ช้า
ทั้งขึ้นและลง
ช้า ขึ้นแล้วลงนะฮะ ช้า
ลองดูมา
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆลองช้ากว่านี้อีกนิดนึงหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ
ต่อไปครับ
คราวนี้ท่าที่2เนื่องจากว่าเวลาที่เราย่อเนี่ยบางทีเราย่อแบบนี้บางทีมีของฮะถ้าดูมันเหมือนกับผู้รักษาประตูฮะแต่บางทีเราก้มลงหยิบนะเพราะงั้นเราก็อาจจะใช้เป็นลักษณะแบบนี้งั้นมันก็จะมีอีกท่าหนึ่งก็คือเป็นท่าที่เราใช้ย่อขึ้นลงนะครับ
นี่คือเล็กลังนะครับ
เล็กล้างใช่ ย่อขึ้นลงนะครับย่อขึ้นลงเลยนะครับ
ต้องตัวตรงเลยใช่ไหมครับ
ย่อขึ้นตรงๆ ตัวตรงนะครับเข่าลงตรงๆนะครับเข่าลงตรงๆนะครับขาไม่เกินไปเท้าเข่าไม่เกินไปเท้านะครับย่อนะครับขึ้นลงตรงๆนะครับ ขึ้นลงซ้ำไว้ตลอด นะลอง10 ครั้งแล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนข้างนะครับ
ก้าวยิ้มแล้วอ่ะ
ช้าๆ หายใจสลับหายใจเข้าหายใจออก อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ลองสลับข้าง
นี่คือเรายิ่งลงเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับ
ใช่เพราะตอนที่ไม่ได้คือตอนที่เราเหยียดขึ้น
อย่าอู้ครับทำก่อนครับ
เหยียดขึ้น เราเหยียดขึ้น นะเหยียด
พี่รู้ว่าพี่ทำบ่อย
ครับย่อหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกหายใจเข้าสลับหายใจออก
อีก5 ครั้ง 1
เนาะ
2
ก็อนุญาตให้
ขาขาแขนแขน
อนุญาตให้ขาสั่นได้อนุญาตให้ขาสั่นได้อนุญาตให้ขาสั่นได้
4 ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว
ดีมาก
ครบแล้วครับ
จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ได้เห็นอาการที่น้องก้าวใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นช่วยชัดเจนเช่นเวลาลงปุ๊บเขาจะใช้
มือประคองละ
แขนเริ่มมาละ
มือประคองค้ำ
มือประคองแล้วย่อธรรมดาน้องก้าวจะปุ๊บพอไม่ไหวปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่
มันสั่งอัตโนมัติ มือช่วยส่ง
กล้ามเนื้อที่ส่วนใกล้เคียงแล้วจะช่วยแล้ว
หรือ ปุ๊บพอถึงปุ๊บขึ้นเร็วๆเพื่อให้
ออกแรงน้อยลง
ออกแรงน้อยลง จริงๆแล้วทำช้าดีกว่า ต่อไปนะครับการออกกำลังกายแบบ functional เราจะแก้ไขสำหรับคนที่มีอาชีพ หรือคนที่ยืนวันละหลาย ๆ ชั่วโมง
อ่าฮะ
ยกตัวอย่างเช่นอาชีพพิธีกรครับผม
อ๋อโอเค
ตำรวจจราจร
เอาตำรวจจราจรยกมือ
คุณครูเขาเป็นพิธีกรด้วยคุณครู
อ่าฮะ
อาจารย์ผู้สอน
ใช่
โดยปกติแล้วที่ผมเจอคือผมจะอู้โดยการยืนแล้วผ่อนข้างหนึ่ง
อ่า
ผ่อนอย่างเงี้ยมันส่งผลยังไงครับ
อ่า ถ้าโดยหลักการผ่อนเนี่ยไอตัวน้ำหนักของขาการเมื่อยของขาก็จะลดน้อยลงแต่ประเด็นมันกลายว่ามันไปลงที่หลังมากขึ้นเพราะว่าพอเราบิดไปข้างหนึ่งไอ้ข้างที่รับหนักมากมันก็ต้องรับมากกว่า
ครับ เวลาเราถนัดข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย
เราก็จะลง
เราก็จะพักข้างนั้นตลอด
มากตลอด
แล้วคนที่มีปัญหาก็จะมีปัญหาข้างเดียวเอ๊ะทำไมอยู่ๆฉันเมื่อยมันตึงด้านหลังด้านนี้ด้านเดียว
ข้างเดียว ใช่
เพราะมันส่งผลโดยเราไม่รู้ตัวเพราะเราถนัดข้างใดข้างหนึ่ง
อ่าฮะ
ทีนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรครับพี่ต้น
โอเค ตรงนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ในท่านั้นนานๆใช่ไหมเพราะงั้นท่านั้นนานๆเราก็ต้องมีการยืดเหยียดใช่ไหมยืดเหยียดเพราะงั้นโดยหลักแล้วเราก็คงมาดูว่ามันก็เริ่มจากอะไรน่องขาใช่ไหมแกนลำตัวก็คือโดยเฉพาะหลังนะครับเอาส่วนแรกก่อนของน่องก่อนนะครับน่องเราก็ง่ายๆนะครับเราลองก้าวเท้าขยับไปด้านหน้า ส่วนของน่องนะครับเราจะยืดส่วนของน่องก้าวเท้า
น่องนะครับ
โอเคกระดกไปเท้าเข้าหาตัวมากๆนะครับโน้มตัวลงมือด้านตรงข้ามนะครับจับไปเท้าด้านนอก เหยียดยืดค้างไว้ อ้าว
ตึงนะ
จับ
จับของครูทำไมครับ
ไม่ใช่ ลำพังเอาตัวเองไม่รอดเดี๋ยวจะมาสั่งเล็กล้างเลย
ค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อยเข่าเหยียดยืดพยายามโน้มตัวโน้มตัวลงหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกเข่าเหยียดยืด
โอ้มันตึงถึงหลังเลย
เข่าพยายามเหยียดยืดหายใจเข้าลึกๆแขนเหยียด
ตึงถึงหลังเลย ทีแรกผมจะเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมทำคือผมเอามือมาไว้ที่เข่าก่อนเพราะผมมันตึงมากผมประคองไว้ก่อนพอเริ่มคุ้นชินปุ๊บผมจะปล่อยทีนี้หน่อยจริงมันจะสบายมากกว่าเดิมอ่ะสลับข้าง
เท้าประคอง อ่า ฮะ สลับข้าง นะครับค่อยๆโน้มไปตอนแรกถ้ายังไม่ถึงเราก็แต่พยายามออกไปเท้าด้านนอก
จะอัตโนมัติเลยนะมือผมจะประคองอัตโนมัติเลย
นะออกไปด้านนอก กระดกไปเท้ามากๆเข่าเหยียด
ทำไมเราต้องจับด้านนอกครับพี่ต้น
เพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูด้านในใช่ไหมด้านในเราจับเนี่ยการยืดการบิดอ่ะมันยังน้อยแล้วก็ตัวไอ้ตัวน่องเนี่ยไอ้ตัวกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของน่องอ่ะส่วนใหญ่มันจะออกมาทางข้างนอกเพราะงั้นข้างนอกพอเราจับมายืดข้างนอกปุ๊บดึงข้างนอกให้เข้ามามันก็จะมีการยืดของกล้ามเนื้อส่วนน่องมากขึ้น
คือถ้าเราจับตรงนี้ปุ๊บมันจะไม่รู้สึกมากแต่ถ้าจับด้านนอกแล้วเราดึงขึ้นมาอีก
ใช่
มันจะบิดเพื่อให้มันตึงน่องจริงๆด้วย
ใช่ ใช่ให้มันยืดมากขึ้น
สบายขึ้นอ่ะ
เข่าเหยียดยืดเข่าเหยียดยืด
เฮ้ยมันเรียบง่ายมากเลยมันแค่นี้เองอ่ะ
นี่ก็ในส่วนของน่องกันนะครับคราวนี้เรามาในส่วนของต้นขาด้านหลัง
ครับผม
ต้นขาด้านหลังก็จะดูเหมือนคล้ายกันนะครับดูเหมือนคล้ายกันเราก้มวางเลยนะครับมือวางระหว่างเท้า
แตกต่างจากเมื่อกี้ยังไงครับ
ตอนนี้เราจะไม่พยายามดึงปลายเท้าเข้าหาตัวแล้วซึ่งการดึงปลายเท้าเนี่ยมันก็คือเหมือนกับพยายามยืดส่วนของน่องให้มากขึ้นแต่ตอนนี้เราต้องการต้นขาด้านหลังแล้วเพราะงั้นมันจะ เนื่องจากมันต่อเนื่องกันมันก็จะเปลี่ยนมุมแนวในเรื่องของการยืดเราค่อยๆก้มลงไป
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โน้มตัวลงไปโน้มพยายามโน้มไปข้างหน้าค่อยๆโน้มทำมือทำปูไต่ไปเรื่อยๆช้าๆค่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆ
เฮ้ยโอ้โหน้องก้าวครับถ้าเกิดพี่ทำนี่ น้องก้าวดูเป็นคนหลังแข็งมากเลยนะครับ ลองดูมาทำพร้อมกัน3 คน
ค่อยๆยืดไป
ปูไต่ ของผมปูกระโดดได้พี่
เข่าพยายามเหยียดยืด
โอ้ที่ขาสั่นนะตึงนะตึงนะ
ปูบินได้เห็นป่ะ
ตึง ตึงตรงนี้ตึงขาไหม
ลงอีกนิดนึงลงอีกนิดนึงค่อยๆลงค่อยๆลง
ทีนี้ลองดูผมจะทำให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ระดับที่เห็นมันคืออยู่ตรงนี้นะ
ก็ลงงอเข่าช่วยกันงอเข่า
นี่คือสำหรับคนที่ทำไม่ได้นะครับ
ช้า ค่อยๆงอเข่ากัน
ให้งอเข่าก่อนแบบน้องก้าว
งอเข่า
งอเข่าก่อนงอเข่าก่อน ให้แตะพื้นได้ก่อนกระดกปลายเท้างอเข่า กระดกปลายเท้างอเข่า แล้วหายใจใจเย็น
แล้วค่อยๆเหยียดเข่านิ้ว
อย่า ใจร้อนครับอันนี้
ให้ชิดกับพื้นค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆทีละหน่อย
หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืด
ช้า
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
พอต้องงอเข่าลงไปก่อนเพื่อที่จะให้มือลงไปนะครับ ยิ่งเราหายใจเข้าหายใจออกเพื่อที่จะแบบทำให้ขาเข่ามันตึงนะฮะมันจะรู้สึกแบบ เจ็บแป๊บๆอยู่ตรงนี้นะครับมันรู้สึกมันเหยียดนะครับมันพยายามเหยียด
มันโดนดึงโดนนิ้ว
ที่ ตรงตามจุดประสงค์นะครับคือ
ใช่ครับ
นั่นคือเราต้องการให้ยืดเนี่ยนะต้องการให้ยืด
เราคือต้องการให้ต้นขามีการยืดเหยียดมันจะเจ็บ วันนี้น้องก้าวมาเป็นตัวแทนของผู้ชมที่ทั้งนั่งนาน ยืนนานและยกของหนัก
ยืนนาน ยก
ได้ทดลองในการแก้ปัญหาแบบ functional training
ครับ
เป็นอย่างไรครับ
ได้วิธีง่ายๆครับผมเพื่อที่จะไปปฏิบัติระหว่างชีวิตประจำวันหรือว่าเวลาเรานั่งทำงานอยู่ยืนนานๆเราสามารถใช้วิธีพวกนี้นะครับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ต้องพึ่งยาให้เสียตังค์เยอะ
ดูอย่างของน้องก้าวนะครับน้องก้าวจะบอกว่า ตอนนี้ยกของอะไรไม่มีปัญหาอะไรก็ยกผิดนะฮะแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องปวดหลังใช่ไหมแต่อย่างที่บอกว่าคือร่างกายเราอะบางครั้งนะครับถ้าเรามีการดูแลเขาใช่ไหมมันก็เหมือนรถยนต์เครื่องยนต์นะถ้าเราดูแลมีการปรับเปลี่ยนมีใส่น้ำมันเครื่องมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะทำยืดเวลานะครับแทนที่เราจะชำรุดภายใน5ปีมันอาจจะเลื่อนเวลาไปอีกนะครับจริงๆแล้วคือได้หมด
หรือว่าคุณผู้ชมครับเราสามารถดีไซน์ functional training ให้กับตัวเองได้เราคิดเลยว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนทำงาน
ในชีวิต
การทำงานของมันก็คือการทำงานของกล้ามเนื้อคือการหด ถ้าเรารู้สึกงอหลังมากเกินปุ๊บก็ยืดมันซะ
ยืดขึ้น
ง่ายๆครับ
หรือง่ายที่สุดเลยปกติทุกคนจะถนัดขวาใช่ไหมเราก็พยายามใช้ข้างซ้ายมั่งแทนที่คุณจะถนัดขวาแล้วคุณยังมาถือของขวาอีกคุณก็ถือของข้างซ้ายมั่ง
วันนี้ครับขอบคุณน้องก้าวมากครับ
ขอบคุณครับ
และเราก็ต้องขอบคุณนะครับอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลที่เอื้อเฟื้อต้นไม้สวยๆสถานที่บรรยากาศดีๆและนกเสียงสดใสแบบนี้
ครับผม
และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับดูรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube Mahidol Channel www.mahidolchannel.com และสามารถพูดคุยทาง Facebook ได้ Mahidol Channel ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ